สวัสดีครับผมในนามตัวแทนของสำนักป้องกันนะครับ วันนี้ได้รวมทีม เพื่อนๆหลาย ๆ คนนะครับ บางเขนบางชัน บางท่อนสามบาง มาทำบุญกันในป่านะครับ มีพี่ๆมา เป็นเพื่อนเอารถมา เอางูที่จับได้ในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นงูเหลือมงูมีพิษชนิดต่างๆ วันนี้มาทำบุญกันมาปล่อยป่างูเหลือมปล่อยเสร็จแล้วครับ ต่อไปเหลืองูพิษนะครับ งูพิษเดี๋ยวดูงูพิษมาปล่อยกันอ่ะยักษ์เอาตัวไหนตัวแรกก่อนดิ อันนี้คือเขียวหางไหม
มีพิษเท่ากับงูเห่าหรือมีพิษเท่ากับอะไร
อันนี้คืองูเนี่ยมันต้องแยกชนิดพี่ เป็นระบบประสาทระบบเลือดระบบกล้ามเนื้ออันนี้มันจะเป็นระบบเกี่ยวระบบเลือด
อ๋อ
กัดแล้วก็ถ้าได้พิษมากๆก็ตายวายได้เสียชีวิตได้เลือดออกเยอะแผลจะช้ำเยอะ
อืม
มีพิษอันตรายคือมีกลุ่มมีพิษอันตรายหมดเลย เขียวหางไหมสองตัวอาจารย์ยักษ์จัดการ แล้วมันจะออกไหมเนี่ยรูตรงนี้ ต้องตัดไหม
โอเค โอเค
เทเลยครับพี่ไม่เป็นไร
ปากมันชอบมันปากกดได้มันก็ออกได้อะ
นะ อย่าโกรธกันนะนี่ ถึงแล้วถึงบ้านแล้ว เขียวหางไหม ไปนะ ไปยังไปยัง ไปนะ
ยึด
เนี่ยปล่อยใกล้นะ
อ้าว ไปยิว ต่อไป ชนิดต่อไปอันนี้เขาเรียกงูปีแก้วครับ
มีพิษเช่นกัน
ไม่มีพิษครับชนิดนี้ไม่มีพิษแต่ฟันคมมากอันนี้มีงูปีแก้ว ไปละเดี๋ยวดูเข้าไปเองครับ
ไปเร็วมากเนี่ย
ไปเร็ว
โอ้
งูอะไรปีแก้วเหมือนมันลูกมันอ่ะบางคนบอกเป็นงู ทับสมิงคาอะไรเงี้ยตัวมันลายๆ ไม่เห็น เอาข้อมาดูดิ
พอไหมโอ้จิ๋วจิ๋ว
เนี่ย ตัวมันแค่นี้
อ๋อลูกคนขบ
ฮะ
ลูกคนขบ
เหรอ
ใช่เหรอพี่เป็นยังไงอ่ะ
อืม
ลูกมันทำไมมันสลับลายอ่ะ
ลูกคนขบเนี่ยคนขบนี่
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่พี่
ทับสมิงคา
ใช่ไหม
โอ้
อืม
รู้จักใช่ไหม
ลูกมันเหรอ
ทับสมิงคาเลย
มันมีพิษไหมพี่ลูกเนี่ย
ยังเล็กอยู่
มีพิษนะ
มีพิษไหม
ทับสมิงคา
เนาะ
เพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกันเนี่ย
ครับมันจริงๆมันเป็นงูใต้ไหมพี่
ใช่
ใช่ไหม ลองดู ไม่กัด
โอ้โห
มัน
ว่องไวเหมือนกัน
ไวไว
ไป
ไอ้นี่ลูกมันตัวเต็มวัยมัน
ใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าสีสลับอย่างเงี้ยเป็นงูพิษเห็นเขาว่านะพี่
ลูกมัน แต่ถ้ามีพิษ
ฮะ แต่ตานอ้าว
มีหาง
ตายป่ะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
นั่นไงเขาจริง
นั่น
โอ้โห แต่ไม่ขู่ใช่ไหมล่ะ
โอ้พี่
ฟอดไปฟอด
นี่ไงฟอดฟอดอยู่
โอ้โห นี่มันแปลกมันสีน้ำตาลพี่เลยนะมันเป็นน้ำตาล
งูมัน งูถ้าเป็นงูเห่าหม้อเห่าดง สีน้ำตาลเห่าดงถ้าเป็นดำดำปึ๊ดเนี่ยเห่าหม้อ
นี่เห่าดง
โอ้ยหมดแรง
นี่มันเรียกว่าเห่าไทยหมด
หมดแรงว่ะ
เอาออกไปได้ไหนอะ
ไปไหนดิ ดูดิไปไหนดิ ตอนนี้นะ
มีเห่าอันนี้เห่าดงเห่าหม้อ
ไปเลยไปแล้วโชคดี ไป
แต่ตรงนี้ขู่ดีจริงๆเลยตัวนี้
ไอตัวนี้สุด เฮ้ย ช่วยไอ้นี่ยังอยู่นี่เลย
ดูกล้องหน่อยหากล้องหน่อย
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
เฮ้ยตัวนี้ผมไปจับนี่ว่ะ
ใช่
<laughs>
นี่ ดำปึ๊ดเลย สู้วืดเลย ยักษ์เล่นลงวางเล่นกับพึ่ง
เฮ้ยจะดีไหม
จริงไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
ปล่อยไป ขู่ดีจริงๆเลยตัวนี้ นั่น
ทีมงานจับไงนะ
คล้อง
เนี่ยทีมงานจับไง
ฟ้องอย่างเดียว
เล่นมันได้เลยไม่มีอะไรจริงๆให้ระวังแค่นั้น
แล้วจับหางอะจับหางเขาว่าจบละ
จับหางก็จบแล้ว
เอาแล้วมันทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่กลับยะ มันขู่ยะ
เนี่ยจับเงี้ยจบแล้ว
จบแล้ว
ไม่มีอะไร งูเห่าเนี่ย
เหนื่อยเลย
ลองดิลองเขย่าให้มันเสียศูนย์จับเลยจับเลย ดึงเลยนะให้มันห่างตัวเขย่าเขย่าแค่นั้นเอง
เขย่าเขย่าเขย่าด้วยเขย่าด้วย
ใส่กองใส่ถุงให้มันเสียเวลามันยกขึ้นตัวขึ้นอ่ะเขย่าเขย่า
ถ้าไม่อยากให้มันยกตัวขึ้นก็วางหัวไว้กับพื้นหน่อยเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
น่ะมันก็ไม่ไปละ
มันก็นั่นแหละ
แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปรัดไม่ต้องดูจังหวะเอา ว้าวจับง่าย
จับง่ายจับหางหมูทุกนี้จับหางจบแล้ว
มันจะ
ใช่มันจะม้วนตัวขึ้น
มันพันขึ้นไง
นี่ตัวชดอมันจับได้แล้ว เห็นไหม เกี่ยวที่ก่อน ยักษ์มีน้ำมาด้วยนี่หว่าเมื่อกี้นี่เห็นไหม หมดแล้ว